เพราะว่าเราอ่ะไม่สามารถหาเงินไปได้ตลอดชีวิตหรอก วันหนึ่งเราก็อยากจะพัก วันหนึ่งเราก็อยากจะเที่ยว เราอยากไปล่องเรือ เราอยากไปตีกอล์ฟ เราอยากไปใช้ชีวิตที่เราอยากใช้ กระเป๋าซ้ายด้านความคุ้มครอง ถ้าเราเป็นอะไรไปคนข้างหลังอยู่รอด กระเป๋าขวาก็คือความมั่งคั่งของตัวเราเอง สองหมื่น ทำวันแรกให้ได้ล้านสองเป็นการันตี ไม่มี product ใดให้ผลตอบแทนได้ขนาดนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นัทพารวย สวัสดีครับ ยืนหนึ่ง UnitLink สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาคุยให้ฟังถึงสุดยอดแพ็กเกจขายดีของเรานะครับ ก็คือออมบวกลงทุน UnitLink ก็คืออย่างที่ทุกท่านทราบนะครับ เป็นประกันชีวิตควบกับการลงทุนในกองทุนรวมนะครับ สองอย่างไปด้วยกันก็คือทั้งปกป้องความเสี่ยงแล้วก็เพิ่มพูนความมั่งคั่งนะครับ UnitLink เป็นผลิตภัณฑ์เดียวที่ที่ให้คุณได้ทีเดียวทั้งสองอย่างพร้อมๆกันนะครับ ปกติผลิตภัณฑ์ทั่วไปถ้าเกิดเป็นประกันนะครับที่คุ้มครองชีวิตสูงเนี่ยก็จะให้แต่ความคุ้มครองนะครับ อย่างที่หลายๆคนเนี่ยเคยเข้าใจว่าคนซื้อไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ซื้ออะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือการลงทุน แต่การลงทุนเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเรียกได้ว่าให้เงินในอนาคตเราได้ ถ้าเกิดเราลงทุนมีหนึ่งล้านเนี่ยกว่าจะโตไปสิบล้านเนี่ยก็ใช้เวลาหลายปี หนึ่งล้านเป็นสองล้านสามล้านสี่ล้านกว่าจะไปสิบล้านเนี่ยใช้เวลา แต่ถ้าเกิดหนึ่งล้านเรามา UnitLink เนี่ยเราอาจจะแบ่งเงินไปสักประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะสามารถให้ผลตอบแทนได้เยอะ สมมติมีล้านหนึ่งตัดมาเลย หนึ่งแสน ก็สามารถทำความคุ้มครองคือวางเป้าหมายไว้ได้เลยว่าถ้าเกิดคุณเป็นอะไรไปในระหว่างออมเนี่ยยังไงครอบครัวได้สิบล้านแน่ๆนะครับแล้วเงินที่เหลือเราก็ไปลงทุนเพิ่มผลตอบแทน เพราะงั้นธุรกิจเอ้ยเพราะงั้น product นี้คือ product ที่เรียกได้ว่าสุดยอดนะครับส่วนทำไมผมถึงเคาะราคาน่ารักมา สองหมื่น ก็แน่นอนครับดูอย่างสไลด์นะฮะคือผมเชื่อว่าทุกคนโดยเฉพาะคือเราเราก็ออกแบบจากตัวเองนะผมอยากให้ทุกคนเข้าถึงสิ่งที่เรียกว่า UnitLink นะครับมันดีมากกับตัวเราและครอบครัวเราสำหรับคนที่ชีวิตมีค่าแบบในนี้นะครับมีค่าไฟค่ารถค่าดูแลพ่อแม่โอ้ผู้นำครอบครัวเนี่ยหนึ่งคนเนี่ยแบกภาระมากมายแบกภาระมากมายแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามถ้าเกิดเรายังหายใจอยู่นะครับเรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยพวกนี้ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาค่าบ้านค่ารถค่าผ่อนค่าเทอมยังไงเนี่ยเราใช้ความขยันความมานะของเราหาหาได้ยังไงก็หาได้แต่ถ้าเกิดมีปัญหาคือถ้าเกิดวันใดเนี่ยข้ามถนนแล้วข้ามถนนแล้วมอไซค์เอาไปกินเสียชีวิตหรือว่าอยู่ดีหลับไปเฉยหรือว่าเกิดเหตุอะไรตกเรือก็ว่าไปทำให้เราไม่หายใจ คนที่มีปัญหาแน่นอนครับ คือคนที่เราแบกไว้ คนที่เรารักนั่นเอง นะครับ คือโลกทั้งใบเนี่ย ถ้าคุณเป็นผู้นำครอบครัว คุณรู้เลยว่า ทุกอย่าง ทุกอย่าง ทุกอย่างมาจากเรา เราเหมือนตู้ เอ ที เอ็ม ประจำบ้านนะครับ ลูกอยากใช้เงินก็มากด พ่อแม่ลำบากป่วยก็เรา นะครับ ลูกจะเข้าเรียนก็เรา ภรรยาอยากทำหน้าทำสวย ก็เราอีกนะครับ ค่าโน่นค่านี่ ค่าสร้างฐานะให้ลูกมีความสุข เราทั้งนั้นนะครับ เพราะงั้นเนี่ย UnitLink เป็นผลิตภัณฑ์เดียวที่ทำให้ท่านปกป้องตรงนี้ได้ และแน่นอนเรายังมีอีกสิ่งหนึ่งที่เราก็ต้องดูแลเหมือนกันก็คือตัวเราเองตอนแก่ หรือที่เรียกว่าเกษียณนั่นเองนะครับ หรือที่เรียกว่าเกษียณ ใช่ไหม เพราะว่าเราอ่ะไม่สามารถหาเงินไปได้ตลอดชีวิตหรอก วันหนึ่งเราก็อยากจะพัก วันหนึ่งเราก็อยากจะเที่ยว เราอยากไปล่องเรือ เราอยากไปตีกอล์ฟ เราอยากไปใช้ชีวิตที่เราอยากใช้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็ต้องใช้เงิน หนึ่งเงินดูแลตัวเอง สองเงินดูแลครอบครัว เพราะนั้น UnitLink เนี่ยตอบทั้งสองโจทย์ กระเป๋าซ้ายด้านความคุ้มครอง ถ้าเราเป็นอะไรไป คนข้างหลังอยู่รอด กระเป๋าขวาก็คือความมั่งคั่งของตัวเราเอง ที่จะทำให้เราเรียกได้ว่ามีอิสรภาพทางการเงิน ก็คือทำอะไรก็ได้ ไม่ต้องสนใจเงินแล้ว เพราะว่าเงินจากกองทุนรวมที่เราลงทุนเนี่ย จะจ่ายให้เราใช้ไปตลอดชีวิตนะครับ เพราะงั้นเนี่ยข้อดีสุดยอดของ UnitLink ก็คือ ทู in วัน ส่วน สองหมื่น ทำไมต้อง สองหมื่น ผมว่า สองหมื่น เนี่ยเป็นอะไรที่ ที่คนไม่ต้องคิดมากนะครับ สมัยผมขอเล่าให้ฟังสมัยผมทำงานใหม่ๆนะ ย้อนกลับไปเกือบ ยี่สิบ ปี ผมเงินเดือน ตอนนั้นยังไม่มี หมื่นห้าพัน นะ ตอนนั้นขั้นต่ำ เจ็ดพัน ผมได้เงินเดือน หนึ่งหมื่น หากประกันสังคม ห้าร้อย เหลือ เก้าพันห้าร้อย แล้วก็ตอนนั้นก็เริ่มที่จะ ผ่านมาก็เริ่มที่จะพอมีลูก เราก็อยากทำประกัน ปรากฏว่า ก็มีคนมาขายนะครับ ตอนนั้นไม่แน่ใจน่าจะยังไม่มีผลิตภัณฑ์ UnitLink เลย มีแต่ประกันออมทรัพย์นะครับ ก็ ผมเจอไปปีละ สามหมื่น ปีละ สามหมื่น ปรากฏว่า ไอตอนฟังคนขายประกันมันก็สวยหรูใช่ไหมเราฟังแล้วเราก็ฟินอ่ะพอฟินแล้วเออจริงว่ะครอบครัวเราต้องปกป้องอ่ะให้มันมีเงินก้อนนึงออกมานะครับในอีกยี่สิบปีให้ลูกใช้หรือว่าเราเอาไว้ใช้เออก็น่าสนใจนะปีละ สามหมื่น ผมได้ความคุ้มครองแค่ประมาณแสนนิดๆเอง ซึ่งน้อยมากแต่ตอนนั้นเราเราไม่ได้ดูความคุ้มครองเพิ่งมารู้จักตอนหลังความคุ้มครองคืออะไรเรารู้แต่ว่าเราจ่ายเงินไปขนาดเนี้ยหวังว่าถ้าเราเป็นอะไรไปหนึ่งครอบครัวจะจะมีอะไรไว้ใช้บ้าง นะครับปรากฏว่า สามหมื่น นั้นน่ะในขณะที่เงินเดือนผมหมื่นเดียว ผมจ่ายไปได้แค่ปีเดียวปีที่สองก็จ่ายไม่ไหวแล้ว เพราะว่ามันหนักไปมันหนักไปแต่ตอนนี้เงินเดือนทุกคนอ่ะมันเบสประมาณ หมื่นห้าพัน ขั้นต่ำผมว่าเราอ่ะออมได้ไม่ยาก หมื่นห้าพัน ก็คือเงินเดือนหนึ่งเดือนของเราก็ตกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อปี ซึ่งมันไม่เยอะมันไม่เยอะเราสามารถออมได้เพื่อรู้จักกับผลิตภัณฑ์นี้ก่อน สองหมื่น ทุกคนเข้าถึงได้ไม่ว่าคุณจะมีรายได้วันละสามร้อย นะครับก็คือคุณเก็บให้ได้เดือนละพันนิดๆก็ตกวันละประมาณ สี่ สิบ วันละไม่กี่บาท ทุกคนเข้าถึงได้ ทุกคนเข้าถึงได้นะครับ เพราะงั้นผมอยากให้ลองสัมผัสก่อนที่ สองหมื่น แล้วถ้าเกิดคุณอินกับมันจริงๆ พอคุณลองทำแล้วคุณจะรู้ว่า อ๋อ สินทรัพย์มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เมื่อวานฉันมีเงินแค่ สองหมื่น ทำไมวันนี้ฉันมี หนึ่งล้านหรือเกือบเกือบสองล้าน เป็นหลักประกันให้ครอบครัวแล้ว พอเราเห็นเงินล้านเราจะนึกออกว่าการเก็บเงิน สองหมื่น ให้ถึงล้านเนี่ยมันเก็บ ห้าสิบ ปีนะ มันเก็บ ห้าสิบ ปีนะ แต่ว่าเนี่ยเราสามารถยกการันตีมาได้เลย ถ้าคุณเป็นอะไรไป ในขณะเดียวกันที่เราเก็บไปเนี่ยมันก็สะสมเป็นเงินลงทุนให้เราเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ปีแรก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมีพอร์ตละ หกพัน บาท เออ ก็โอเคนะ ใช่ไหม พอถ้าเกิดเราเก็บไป ถ้าเราเก็บไป ยี่สิบ ปี เดี๋ยวผมจะมีตัวเลขให้ดูว่าคุณจะได้อะไรมั่งนะครับ สำหรับเงินผมขอใช้คำว่าเพียง สองหมื่น แล้วกัน เพราะมันน้อยมาก แต่ถ้าเกิดดีๆเราก็เก็บ พอเราเห็นแล้วว่า ตุ่มเหมือนตุ่มอะ ตุ่มใบนี้เราหยอดเงินไป แล้วเงินมัน เพิ่มออกมากว่าที่เราหยอดไป เราก็อยากหยอดใช่ไหม ถ้าเกิดเราไปเจอกระปุกไอ้กระปุกวิเศษสักอย่าง ที่เราหยอดลงไปร้อยหนึ่ง แล้วมันแบบว่าเขียนมูลค่าเพิ่มมาให้เป็น เฮ้ย ลงหนึ่งร้อยเหรอครับ เป็นหนึ่งหมื่นทันที แล้วยังมีเงินติ้งติ้งหยดออกมา เป็นกระแสเงินสดให้เราได้ใช้อีก เฮ้ย มันก็ มันก็น่าหยอด นะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเรามาดูว่าเงิน สองหมื่น ของท่านเนี่ย ถ้าเกิดมาลงในผลิตภัณฑ์ UnitLink เนี่ย ท่านจะได้อะไรบ้างนะครับ วันนี้เอาแบบย่อๆนะ อย่างแรกเลยนะครับ อย่างแรกเลย เดี๋ยวผมขอให้ดูเคสจริงเลย นะครับ อย่างแรกเลยคือความคุ้มครอง ความคุ้มครองกี่เท่าตามอายุเลยครับ อันนี้ผมเอา ผมเอาของสุภาพสตรีมาให้ดูก่อนนะครับ ถ้าเกิดคุณอายุ อย่างวันนี้ก็มีคุณผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับ อายุ สี่สิบเอ็ด ก็ทักเข้ามานะครับ ท่าน งบประมาณ สองหมื่น เนี่ย ได้เลย หนึ่งล้านแปดแสน เป็นการันตีให้ครอบครัวการันตีรายได้ของตัวเราเป็นการันตีค่าตัวเรา ให้คนที่เรารัก เกิดวันหนึ่งเราเกิดโชคร้ายหายไปก่อน คนที่เรารักได้ทันทีล้านแปด เอาไว้ดูแลตัวเอง เอาไว้ดูแลตัวเอง อ่ะ นี่คือเคสตัวอย่างที่ผมทำนะครับ นะครับ สองหมื่น ได้ล้านแปด อันนี้การันตีนะครับ วันใดที่ท่านเป็นอะไรไปเสียชีวิตทุกกรณีนะครับ ยกเว้นถ้าฆ่าตัวตาย ก็หนึ่งปีขึ้นไปท่านถึงจะได้รับความคุ้มครองนะครับ มีกรณีเดียวที่ท่านไม่ได้รับก็คือท่านถูกผู้ที่เราสมมติผมให้เขียนชื่อภรรยาไว้ แต่ภรรยาเป็นฝ่ายฆ่าเราเสียชีวิต อ่ะ ถ้าเกิดกรณีนี้ไม่จ่าย แต่ถ้าเกิดมีคำถามมากมายว่าเฮ้ยเมาเมาแล้วขับ เกิดออกไปดื่ม ขากลับกลับมาขับรถอาจจะหลับเสียชีวิตอย่างนี้จ่ายไหม จ่ายครับ จ่ายครับ ที่ไม่จ่ายคือพวกอนุสัญญาเพิ่มเติมอุบัติเหตุอะไรเป็นต้นนะครับ เขาจะวัดแอลกอฮอล์ว่าห้ามเกินเท่านั้นเท่านี้ แต่ถ้าเกิดเป็น UnitLink แล้วเสียชีวิตทุกกรณีนะครับ จ่ายหมด แต่ถ้าเกิดท่านโดดตึก ก็รอให้เกินหนึ่งปีไปก่อน อาจจะปีที่สองธุรกิจมีปัญหาหาทางออกไม่ได้ ก็ จัดการตัวเองท่านก็ได้เงินตรงนี้ไว้เลี้ยงครอบครัวนะครับเราจะเห็นตามข่าวเรื่องความตายเป็นเรื่องที่พูดกันไม่ต้องอายเห็นตามข่าวเยอะแยะ ช่วงเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยคนแบบ ฆ่าตัวตายเยอะมากนะครับ เมื่อไม่กี่ปีก่อนเราจะได้เห็นว่าโอ้โหทั้งครอบครัวเลยสิบกว่าคนหมาอีกสองตัว นะครับผู้นำครอบครัวเอาไปพร้อมกันหมดเลย เพราะงั้นถ้าเกิด ผู้นำครอบครัวคนนั้นรู้จักผมรู้จัก UnitLink ก่อนวันนั้นที่เขาจากไปเขาจะจากไปแค่คนเดียวแล้วทั้งบ้านรอดหมด UnitLink จะจ่ายเป็นค่าตัวของเขามาเลี้ยงดูครอบครัวหมด นะครับไม่ว่าคุณจะฆ่าตัวตายก็ตามแต่เอาให้มันเกินหนึ่งปีก่อนนะไม่นั้นก็ไม่เข้าไม่เข้าครอบคลุมนะครับผม อ่ะมาดู สองหมื่น นะครับคุณผู้หญิงถ้าเกิดคุณเป็นสุภาพสตรีจะได้ความคุ้มครอง มากกว่าสุภาพบุรุษนะครับอยู่ประมาณ นิดหนึ่งนิดหนึ่ง นะครับอยู่ประมาณหนึ่งเลยแหละเพราะว่าแม็กซ์สุดของสุภาพสตรีก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเท่าของเงินลงทุนลง สองหมื่น คุ้มครองสองล้านสี่แต่ถ้าเป็นสุภาพบุรุษก็ลง สองหมื่น คุ้มครองสองล้าน นะครับเพราะงั้นผู้หญิงก็จะได้เยอะกว่าอันนี้เคสจริงก็คือลงทุน สองหมื่น นะครับสุภาพสตรีอายุสี่สิบเอ็ดปี นะครับก็จะได้หนึ่งล้านแปดแสน ถ้าเกิดออมไปลงทุนไปเราคาดหวังผลตอบแทนอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อ่ะเด้งแรกได้แล้วนะคือความคุ้มครองสูงค่าตัวเราเอาไว้ให้คนที่เรารัก เด้งที่สองก็คือเงินที่เราจะเอาไว้ใช้ ในอนาคตนั่นเองนะครับถ้าใครทำประกันออมทรัพย์เนี่ยก็จะ ก็จะดูตรงนี้ ว่าฉันจ่ายไปสิบห้าปี ได้อะไรบ้าง นะครับแต่ผมบอกก่อนเลยว่านี่คือการลงทุนในกองทุนรวมเพราะฉะนั้นเนี่ยผลตอบแทนตัวเลขตรงนี้ไม่การันตี อาจจะได้น้อยกว่าอาจจะได้เยอะกว่าอยู่ที่ผลตอบแทนที่เราทำ แต่ผมทำตัวเลขมาที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีถามว่าเยอะไหมกลางๆ มันมีสถิติอยู่นะครับการลงทุนในกองทุนรวมวงเล็บหุ้น ย้อนหลังไปสิบปีและลงทุนยาวเกินกว่าสิบปี ผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ แปดถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ แปดถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอันนี้ผมเอาแค่เมนล่างๆ นะครับขออย่างเดียวก็คือท่านไปฟังคลิปก่อนหน้านี้ อย่าตกใจขายอย่าตกใจถอดใจในตอนที่หุ้นลง นะครับเพราะว่าในช่วง ทุกห้าปีอ่ะทุกแปดปีดีกว่าจะมีวิกฤตหนักครั้งหนึ่ง วิกฤตหนักครั้งหนึ่งครั้งล่าสุดก็คือ Hamburger Crisis นะครับ แล้วก็ตราสารพวกอนุพันธ์ของอเมริกาถูกถล่มทิ้งลงมาหุ้นตกทั่วโลกหุ้นไทยลงไปถึงสามร้อยจุด นั่นคือวิกฤตณเมื่อตอนนั้น นะครับสามร้อยจุดตอนนั้นถ้าใครตกใจขายชีวิตนี้ ปวดหัวยังไม่พ้นวันนี้เลยเพราะว่าตอนนี้หุ้นไทยตอนนี้ลงมาแล้วนะ หนึ่งพันห้าร้อย จุด ขึ้นมาห้าเด้ง ใช้เวลาสิบปีแค่นั้นเอง สิบปีผ่านไปมีวิกฤตอีกวิกฤตหนึ่งมาชื่อว่าวิกฤตโควิดซึ่งเราเจอกันตอนนี้ ซึ่งเราเจอกันตอนนี้หุ้นไทย ย่อลงมาไปต่ำสุดถึงหลุด หนึ่งพัน ไปเก้าร้อยไปปลายเห็นไหม เห็นไหมใครซื้อเก้าร้อยตอนนี้ กำไรแล้วเท่าไหร่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่โทษทีเก้าร้อยวันนั้นขึ้นไปเด้งนิวไฮแล้วหนึ่งเท่า และเชื่อเลยในอนาคตจะไปไกลกว่านี้อีกเยอะเพราะงั้นวิกฤตตอนนี้มาก็คือชั่วโมงของการเริ่มต้นลงทุน นะครับอ่ามาดูอันนี้ก็คือผลตอบแทนประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเอ้ยสิบห้าปี สิบห้าปี สมมติฉันอายุสี่สิบแล้วฉันอายุสี่สิบแล้วอีกสิบห้าปีห้าสิบห้าฉันอยากจะเกษียณแล้ว เออเกษียณแล้วขอเอาเงินตรงเนี้ย ไม่ว่ามันจะเท่าไหร่เราลงทุนไป สามแสน เห็นไหม ขึ้นมาเป็น สี่แสน บวกความคุ้มครองอีกล้านแปด สามแสนขึ้นมาเป็น สี่แสน ก็โอเค พอใช้ได้ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแต่จริงๆถ้าเกิดเราทำได้มากกว่านี้ตัวเลขก็จะสวยกว่านี้อันนี้คุณก็อาจจะเลือกว่าคุณจะเอาเงินออกไปใช้เลยก็ได้ตอนนั้นห้าสิบห้าคุณอาจจะอยากไปซื้อที่ต่างจังหวัดเอาเป็นชาวสวน ไปอยู่ต่างจังหวัดสบายๆเงินตรงนี้ก็เอาไปเป็นเงินทุนเริ่มต้นได้ หรือว่าไม่รู้จะทำอะไรก็ต่อไปเรื่อยๆออกมาสักยี่สิบปีแล้วกันไหนๆฉันยังทำงานอยู่ยังไม่มีความจำเป็นต้องใช้เงิน นะจ่ายตรงนี้ไปอ่ะส่วนหนึ่งอาจจะเป็นภาษีแต่ไม่เยอะมากส่วนหนึ่งอย่างน้อยๆมันสามารถสร้างผลตอบแทนให้เราได้ไปเรื่อยๆ อ่ะออมยี่สิบปีเราลงทุนไป สี่แสน คุณได้แล้ว หกแสนกว่า อันนี้คือประโยชน์ที่สองก็คือเงินก้อนที่เอาไว้ใช้อะไรก็ตามจะเรียกว่าเงินเกษียณก็ได้จะเรียกว่าเงินเอาไว้ พอหกสิบแล้วลูกอาจจะเรียนจบมหาลัยพอดีอาจจะเอาไว้เป็นเงินทุนให้ลูกทำธุรกิจ เราจะเอาเป็นเงินทุนให้ลูกต่อ เอ็ม บี เอ ต่างประเทศอะไรพวกนี้ก็ได้มันก็เป็นเงินของเรา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็จะได้ สิ่งที่เงินทำงานไปในกระเป๋าขวากระเป๋าซ้ายความคุ้มครองนะกระเป๋าขวา การลงทุน สองอย่างแล้ว อย่างที่สามข้อดีก็คือเฮ้ยมันโคตรยืดหยุ่นเลย เห็นเห็นไหมว่าเราจะสิบห้าปีก็ได้ จะยี่สิบปีก็ได้ จะกี่ปีก็ได้มันตามใจเราเพียงแต่ว่า Prudential ประกันชีวิตขออย่างเดียวก็คือหนึ่งคุณช่วย ออมให้มากกว่าสามปีนะ อย่าหายไปไหนก่อนสามปี สอง อ่ะหนึ่งถ้าเกิดภายในสามปีพอปีที่สี่เนี่ยคุณอาจจะเจอวิกฤตโควิดอ่ะคุณหยุดคุณหยุดได้ หนึ่งปีเราอาจจะเจอเฮ้ยปีนี้ไม่มีตังค์เลยว่ะทำไงดีปีนี้ไม่มีตังค์ขอไม่จ่ายได้ไหมจ่ายไม่จ่ายได้ครับ นะครับมูลค่าของกระเป๋าขวามูลค่าการลงทุนก็จะไปเลี้ยงค่า ซี แอล ไอ ของเรา ให้เรานะครับอาจจะหนึ่งปีสองปีอยู่ที่ว่าเงินลงทุนเราเหลือเท่าไหร่ นะครับแล้วก็พอเราพ้นวิกฤตเราก็ค่อยกลับมากระจาย หรือหรือเราจ่ายไปสักสิบปี สิบห้าปีดีกว่าสมมุติเราจ่ายไปสักสิบห้าปีสิบห้าปีเราลงไป สามแสน ใช่ไหมเงินตรงนี้มี สี่แสน เราอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ยฉันอยากเปิดร้านกาแฟเล็กๆอาจจะใช้เงินทุนสักแสนหนึ่งแต่ว่าความคุ้มครองฉันก็อยากมีอยู่อนาคตฉันก็อยากออมต่อไปแต่ว่าตอนนี้อยากได้แสนหนึ่งมาเปิดร้านกาแฟ เนี่ยท่านก็สามารถถอนออกมาได้ ตั้งถอนได้เลยผ่านสมาร์ทโฟนจบที่มือถือเรานะครับท่านขายกองทุนเลย หรือโทรบอกให้ผมทำให้ก็ได้เดี๋ยวผมมีเลขาทีมทำให้ ขายออกมา หนึ่งแสน บาทเอาไปใช้ ถ้าเป็นประกันแบบอื่นไม่ได้นะครับคุณจะเจอกู้กรมธรรม์เสียดอกเบี้ยอีก สี่เปอร์เซ็นต์ แต่นี่คือเงินเรากระเป๋าขวาเงินตรงนี้คือเงินของเรา ท่านถอนมาหลังปีที่เจ็ดไม่มีค่าธรรมเนียมการถอนละ สามารถถอนได้ เพราะว่ามันคือเงินของเราจะสวิตช์กองจะขายทำกำไรเฮ้ยมีกำไรแล้วเอาออกมาใช้ก่อนได้ไหมได้ทุกอย่างเงินตรงนี้กระเป๋าขวาคือเงินของเรา และเติบโตขึ้นเรื่อยๆจะขึ้นหรือลงอยู่ที่เราบริหารพอร์ต แต่เชื่อเหอะว่าสี่ปีเหลือเฟือ อยู่ด้วยกันกับยืนหนึ่ง UnitLink สี่ปีเหลือเฟือที่คุณจะเป็น expert ในระดับปริญญาตรีทางด้านการลงทุนแล้ว ถ้าอยู่หกปีนะผมการันตีเลยว่าโอกาสที่คุณจะขาดทุนเนี่ย ในระยะยาวเนี่ยเป็นศูนย์แล้วไม่มีเลย แต่ถ้าคุณอยู่สิบปีผมเชื่อว่าคุณจะเป็นด็อกเตอร์เลยเหมือนเรียนด็อกเตอร์เลย จะสามารถวางพอร์ตให้ตัวเองเนี่ย ผลตอบแทน สามสิบเปอร์เซ็นต์ up ได้ เออแล้วก็จะรู้จักพวก อะไรที่จะสามารถทำให้เรามีกำไร ในขณะที่หุ้นลงได้ด้วยอ่าค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับค่อยๆเรียนรู้ไปและหลายๆกองของเราที่ผมเลือกอย่างเช่น เค เค พี เอ็กซ์ อี คิว ดี เนี่ยก็มีอาวุธตรงนี้เขาเรียกว่าอนุพันธ์ มีทั้งออปชันมีทั้งฟิวเจอร์ที่สามารถทำให้เราเนี่ย ค้ากำไรในขาลงได้เออหุ้นลงอย่างเงี้ยคุณไม่ต้องเครียดเลยคุณอาจจะยิ้มด้วยเพราะคุณ short ลงมา short ลงมาเรากำไรในขาลงใช่ไหมเพราะว่าเรา อ่าเพราะว่านัทพารวยผมเนี่ยมีความสามารถในการจะบอกเทรนด์คุณได้ว่าอ๋อตอนนี้หุ้นไทยกำลังจะลงนะครับตอนที่เราคุยกัน หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ อ่าถ้าไม่ดีแล้วเราออกจากกองหุ้นไทยกันไปดีกว่าไปกองตราสารหนี้หรืออาจจะสวิตช์จีนเพราะว่าจีนต่ำกว่าไทย ก็ได้เพราะงั้นน่ะเราผมมีความสามารถในการบอกเทรนด์ของการลงทุนลูกค้า วันก่อนบอกเฮ้ยจะเด้งเด้งแล้วตอนนี้ลงแต่เรายังอยู่ขาลงนะครับเพราะงั้นเนี่ย ก็เป็นโอกาส อ่ะ สามได้ไปแล้วหนึ่งก็คือได้ความคุ้มครองสูงสองคุณได้เงินก้อนตามใจปรารถนาจะเอาไปใช้อะไรถอนได้หลังจากปีที่เจ็ดฟรีสไตล์นะครับแต่ให้เงินมันทำงานไปเยอะๆให้มันกำไรแล้วค่อยถอนก็ดี เพราะผมอยากให้คุณใช้กำไรไม่อยากให้ใช้ต้น เอาเงินกำไรไปใช้ดีกว่า ต้นให้มันออกดอกออกผลไป นะเหมือนเราซื้อที่ดินแล้วให้คนเช่าอ่ะตอนแรกๆเราซื้อที่มาเก็บมันก็ต้องรอเวลา รอเวลาพอวันหนึ่งที่มันงอกเงยเริ่มให้ผลตอบแทนเนี่ยก็คือกำไรเนี่ย แล้วนี่ยังไม่พูดถึงปันผลที่หลายๆกองให้อีกนะพอกำไรแล้วเราก็ไม่ต้องขายที่ทิ้งพยายามเก็บรินไปแต่ผลตอบแทน นะเอาแต่กำไรไปใช้ดีกว่าอย่างนี้มีความสุขกว่านี่คือประโยชน์ของ UnitLink สองอย่างสามก็คือความยืดหยุ่น คุณสามารถหยุด พักนะครับแต่ในวงเล็บนะให้มันเกินสามปีขึ้นไปให้มันมีกระเป๋าขวาหรือด้านการลงทุนเยอะๆก่อน แล้วค่อยหยุดนะครับหรือว่าจะถอนเงินออกมาใช้ก็ให้มันมีเยอะๆให้มันมีกำไรถอนกำไรออกมาใช้ นะเพราะงั้นสามยืดหยุ่น แล้วก็สี่คือได้ความรู้คุณได้เรียนรู้ด้านการลงทุนไป นะครับเหมือน ปริญญาตรีพอคุณมีวิชาการลงทุนแล้วเนี่ยเดี๋ยวเงินก้อนใหญ่ที่คุณมีข้างหลัง ก็เอามาลง เรามีเปิดให้ top up ได้ด้วย top up หมายถึงว่าฉันลงทุนจ๋าๆเลยไม่ต้องการความคุ้มครอง top up ของเราเนี่ยไม่มีค่าฟรีหมายถึงว่าท่านสามารถสวิตช์กอง เออได้แบบไม่จำกัด พอเราจบปริญญาตรีแล้วเนี่ยผมเริ่มผมก็รู้แล้วเดี๋ยวท่านจะ ท่านจะ อยากที่จะสวิตช์กองแล้ว เริ่มแบบว่าเชี่ยวชาญแล้วเฮ้ยเดี๋ยวไปเข้าจีนดีกว่าตอนนี้จีนกำลังลงต้องเก็บจีนดูกราฟดูกราฟในคอร์สของยืนหนึ่ง UnitLink มีสอนดูกราฟ อะไรคือถูกโอ้ถูกแล้วคำนวณมูลค่าหุ้นอ๋อคำนวณออกมาเฮ้ยนี่มันต่ำกว่ามูลค่าที่ควรจะเป็นแล้วนี่ซื้อซื้อซื้อโอ้แล้วจะสนุกมากกับการลงทุนนะครับสี่ปีอยู่กับผมสี่ปีเชื่อเชื่อผมว่าคุณจะ จบปริญญาตรีก็สามารถทำตรงนี้ได้แล้วพอเก่าวันนั้นนี่โอ้โหคราวนี้เล่น short โอ้โคตรมันรับตังรายวันรับตังรายวันก็ได้แต่ตอนแรกไม่อยากให้โลภอยากให้ smooth smooth ไปสี่ปีก่อนนะครับตอนนี้เราก็มีกองทุนหลักก็คือ เค เค พี เอ็กซ์ อี คิว นะครับกองจีนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเคสตุ๊กตากันสักเคสหนึ่ง นะครับ เอาเป็นคุณพี่ ผู้ชายดีกว่าเมื่อวานมีพี่คนหนึ่งพี่เกียวนะครับก็จะมาเป็นลูกค้าของเรา อายุสี่สิบสองปี นะครับเป็นคุณผู้ชายอย่างที่ทราบเมื่อกี้ว่าก็คือถ้าเกิดเพศชายเราก็อาจจะได้ความคุ้มครองต่ำหน่อยนะครับความคุ้มครองอยู่แค่ประมาณหกสิบเท่า นะครับก็ คุ้มครองหนึ่งล้านสองแสนบาท UnitLink นะครับข้อ คุณต้องรีบอ่ะเพราะถ้าคุณรีบยิ่งทำอายุน้อยๆนะ มันก็จะได้ความคุ้มครองสูงมากเท่ากับเงินเราหนึ่งบาทมันจะทำงานได้เยอะไง อายุน้อยๆทำได้ร้อยเท่าถ้าอายุมากเนี่ยพอเริ่มสี่สิบสองเนี่ย มันก็ได้แค่หกสิบเท่าใช่ไหมก็หายไปเยอะก็หายไปเยอะนะครับ ผลตอบแทนลงทุนแปดปีเราสามารถหยุดพักชำระเบี้ยได้ตั้งแต่ปีเท่าไหร่ก็ได้แต่ผมอยากวางกรอบให้สักยี่สิบปีกำลังสวย ยี่สิบปีกำลังสวยล้อกับประกันแบบว่าที่เรา ที่เรารู้จักทั่วไปนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยสามารถทำสามปี ห้าปี เจ็ดปีได้เลย แล้วแต่ความต้องการ หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย สามปีก็ได้เหรอ มันแล้วแต่ความต้องการ ถ้าเกิดเราอาจจะเจอ สาวคนหนึ่งภรรยา แล้วก็ อาจจะเป็นอนุก็ได้ รู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากคบคนนี้สามปีน้องเขายังเรียนอยู่ เราอาจจะต้องดูแลก็ทำประกันคุ้มครองน้องเขาไว้ระยะสั้น พอสามปีเราก็มูลค่าเวนลง เราก็เวนคืนมูลค่าการลงทุนของเราออกมาก็ได้ ได้หมดเลย มันได้ทั้งสั้นได้ทั้งยาว หรือบางคนเกษียณไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากออมต่อไปเพราะเงินยังมีนี่ เงินยังมีก็ส่งต่อไปจนสิบปีสามสิบปีสี่สิบปีก็ได้ หรือดีที่สุดก็คือการออมในเด็ก นะครับ UnitLink เป็นผลิตภัณฑ์เดียวที่ลูกสามารถ ลงทุนได้นะครับ ผมก็ทำให้ลูกหนึ่งขวบสองขวบออมมาตั้งแต่ตอนนี้ แล้วเดี๋ยววันหลังผมมากดให้ดูการวางแผนการศึกษาลูก ใน UnitLink และในชื่อลูกเนี่ยได้ผลตอบแทนสูงมาก สูงมากๆระดับแบบว่าสุดยอดอู้ฟู่เลย อ่ะกลับมาที่เดิมนะครับ อ่ะเคสนี้เราสามารถดูกราฟเห็นไหมว่ามันกำไร นะครับ เราลงทุนทั้งหมด สี่แสนนะครับ พออายุหกสิบสามก็มี ห้าแสน ยี่สิบ ปีก็มีกำไร และข้างบนคือเส้นความคุ้มครองมันเยอะและเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามเงินที่สะสมเข้าไป อ่ะมาดูนะครับเพศชายนะครับคุณผู้ชายถ้าเกิด ออมแค่ปีละสองหมื่นนะครับยี่สิบปี เมื่อครบยี่สิบปีแล้วเนี่ยเห็นไหมครับ ลงทุนสี่แสนมีห้าแสนสี่ตอนเกษียณ ก็ถือว่าโอเค ถือว่าโอเคมันอาจจะไม่ได้เยอะเพราะแน่นอนเงินต้นมันเงินต้นมันแค่เดือนสองหมื่น หลายคนเอาบอกเฮ้ยทำไมมันได้น้อยแต่ผมถามหน่อยว่าคุณไปหาผลตอบแทนอะไรได้อย่างนี้ไม่มี สองหมื่นทำวันแรกให้ได้ล้านสองเป็นการันตีไม่มี product ใดให้ผลตอบแทนได้ขนาดนี้นะครับ อ่ะขมวดรวมหน่อยหนึ่งความคุ้มครองสูง สองคุณได้เงินก้อนไว้ทำอะไรก็ตามสามคุณได้เรียนรู้การลงทุนสี่ยืดหยุ่น ยามขาดเงินหยุดได้ยามต้องการใช้เงินคุณถอนออกจากกองทุนได้ นะครับแล้วก็ทำอะไรได้อีกมากมายนะครับรอบหน้าเดี๋ยวผมจะมาโชว์ให้ดูว่า ถ้าคุณมีลูกและใช้ UnitLink ในลูกเนี่ยโหมจะอู้ฟู่ขนาดไหน นะครับ นะครับเพราะงั้นวันนี้ก็ประมาณนี้ สองหมื่น ได้อะไรมั่งแล้วก็ตอนนี้ฮอตฮิตที่สุดสำหรับโปรโมชั่นนะครับของยืนหนึ่ง UnitLink จริงๆแล้วหมดไปแล้วแต่ว่ามีเพื่อนๆ request มากันว่าขอต่อได้ไหมก็คือโปรโมชั่นนี้ครับอันนี้คือสิ่งที่เรามอบให้อีกอาจจะไม่ยิ่งใหญ่อะไรมากแต่ สองหมื่น เนี่ยก็ให้ท่านไปพักผ่อนกับครอบครัว ที่คอนโดเลนชะอำหัวหินนะครับเป็นห้องครอบครัวห้องครอบครัวประมาณนี้เป็นเตียงใหญ่นะครับหกฟุตแล้วก็ที่นอนนอนสบายนะครับแล้วก็เป็นเตียงสองชั้นสำหรับเด็กๆคุณพ่อทำก็พาครอบครัวไปพาลูกพาภรรยาไปเที่ยวนะครับของเราอยู่ใกล้ๆทะเลแล้วก็ มีอันนี้มีครัวนะครับ สามารถไปทำกิจกรรม นะครับทำอาหารกับลูกได้มีครบหมดเลยกาน้ำร้อนหม้อกระทะหม้อหุงข้าวเครื่องปิ้งขนมปังอุปกรณ์ครัวอุปกรณ์ทานข้าวครบทุกอย่างนะครับเป็นเตาไฟฟ้านะครับ แล้วก็สระว่ายน้ำที่นี่ใหญ่มากอันนี้เอารูปมาลงนิดๆนะแต่เวลาไปแล้วเนี่ยจะติดใจเพราะว่าแล้วก็มีสระเด็กมีหาดทรายของเด็กด้วย นะครับอยู่ในโครงการเลย แล้วก็ท่านเดินไปประมาณยี่สิบเมตรก็จะเจอร้านบอนนี่ก็ถึงทะเลแล้วอ่าเพราะงั้นนี่ก็เป็นแพ็กเกจจริงๆแล้วเราหมดภายในสิบพฤษภานี้ไปแต่ก็หลายท่านอาจจะเพิ่งเห็น ad ที่เรายิงนะครับก็ผมให้ต่อแต่ว่าให้ท่านตัดสินใจภายในภายในเดือนนี้แล้วกันนะครับอันนี้ก็คุ้มมากคุ้มมากนะครับผมอ่ะประมาณนี้ถ้าสนใจทักเข้ามานะครับขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่ทักเข้ามาแล้วพอสมควรเราก็จะรีบทำส่งแล้วก็เดี๋ยวน้องอุ๋มเลขาผมก็จะโทรหาทุกท่านนะครับอ่ะมั่งคั่งบนความมั่นคงกับ UnitLink นะครับแล้ววันนี้ สองหมื่น ได้อะไรบ้างจริงๆได้เยอะกว่านี้นะแต่ว่าวันนี้มาแบบซอฟต์ๆก่อนแล้วเดี๋ยวจะ จัดให้ได้เยอะกว่านี้จริงๆแต่ที่แน่ๆคือได้ความสบายใจพอทำปุ๊บแล้วเนี่ยโดยเฉพาะผู้นำครอบครัวเราจะรู้สึกไปไหนสะดวกทำงานได้เต็มที่เพราะว่ามันเหมือนมีหลักประกันให้ครอบครัวเราอะเพราะว่าเราอะ เป็นนักรบเราต้องออกไปวิ่งออกไปทำงานเพื่อสร้างฐานะการเดินทางทุกอย่างมีความเสี่ยง นะครับผู้นำครอบครัวออกจากบ้าน ไม่ได้แปลว่าได้กลับบ้านทุกคนนะครับเหมือนเราไปออกรบอะเราอาจจะรอดหรืออาจจะตายก็ไม่รู้ แต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นอะไรไปในระหว่างนั้นก็มี UnitLink คุ้มครองในปริมาณที่ไม่เยอะไม่น้อยแล้วถ้าเกิดท่านทำถามว่าเฮ้ยถ้าทำสองหมื่นอยากเพิ่มเพิ่มได้ตลอดนะครับก็คือทำฉบับใหม่เพิ่มไปเรื่อยๆเวลาผมทำก้อนแรกผมก็ทำแค่ สองหมื่น แล้วเวลาผมมีผมก็สะสมเรื่อยๆสะสมทีละล้านสองล้านไปถึงความคุ้มครองนะทีละล้านสองล้านแล้วเดี๋ยวมันก็โต นะครับเป็นผู้นำครอบครัวโดยเฉพาะ ท่านเป็นคนที่แบกครอบครัวแล้วและมีลูกหลายๆคนเนี่ย สะสมไว้เยอะๆเชื่อผมสะสมไว้เยอะๆสะสมไว้เยอะๆอ่ะวันนี้นัดพารวยกับยืนหนึ่ง UnitLink ก็สวัสดีเท่านี้นะครับ